Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติฟิชชิ่งครับผมใน EP ที่ 507 น้ำหมายทิปป้อนจำกัดมหาชนครับ ตอนนี้ก็มาถึง EP ที่ 507 นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับกับน้าชาติฟิชชิ่งตกชิงหลิวครับตกหน้าดินครับตีเหยื่อปลอมครับช่วงนี้ จะตุ้งติ้งเหยื่อสดแล้วก็ตกชิงหลิวเป็นหลักนะครับผมตอนนี้หาหมายลงอยู่ครับมีหมายเยอะอยู่ครับแต่ยังไม่มีใครไปนานแล้วครับผมก็ไปก็กลัวเสียเวลาครับก็เลยมาที่หมายนิปปอนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันแล้ว2ระยะครับตั้งแต่ระยะ 45 ขึ้นไปถึงระยะ 63 มาลุ้นกันว่าจะได้ตัวว่าครับหมายนิปปอนคนเยอะตลอดนะครับ มีทั้งตกหน้าดินตกชิงหลิวนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ2ระยะ 45 กับ 54 ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันเลยครับ ตอนนี้ก็ตกผ่านมาเกือบ2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ปลายังเงียบๆอยู่นะครับ มีกินบ้างมีตอดบ้างครับ ส่วนใหญ่เป็นไซส์เล็กอยู่นะครับ ใช้3 นิ้วอยู่นะครับ เราลุ้นว่าจะมีตัวใหญ่กินหรือเปล่านะครับ วันนี้อากาศก็ดีนะครับแต่ทำไมเงียบๆครับ แต่ก็ยังมีตัวกินอยู่ครับ แต่ทำไมยังเป็นตัวเล็กอยู่ครับ ตอนนี้ก็เกือบ10 โมงแล้วครับปลาก็น่าจะเริ่มกินแล้วครับตั้งแต่10 โมง 11 โมงนะครับ ไม่งั้น ได้ตัวน้อยแน่ครับ ยังไม่ได้ไซส์4 นิ้วเลยครับ มีแต่ไซส์3 นิ้วครับตอนนี้ มาลุ้นอีกสักแป๊บหนึ่งครับผมถ้าไม่กินก็ ไปตก เหยื่อสดดีกว่า ตอนนี้ก็มาถึงช่วงบ่ายแล้วครับ ปลาแทบจะไม่กินเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องย้ายหมายครับไปตกเหยื่อสดไส้เดือนดีกว่าครับ ตุ้งติ้งไส้เดือนครับกระบอกประปาปลวกแดงระยองครับอีกวันหนึ่งครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะย้ายหมายไปที่ไหนคอยติดตามรับชมครับหรือว่าจะมาหมายที่ป้อนแล้วก็หาจุดใหม่ครับผม เดี๋ยวเราไป เก็บอุปกรณ์แล้วก็ ไปที่ประปาปลวกแดงระยองเลยนะครับผมงั้นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับกดน้าชาติฟิชชิ่งใน EP ที่507นะครับหน้าหมายที่ป้อนนะครับผมเดี๋ยวย้ายหมายไปหมายประปาครับผมไปติดตามรับชมครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่หมายแล้วครับจากหมายนิปปอนครับมาประปาปลวกแดงระยองมาตุ้งติ้งเหยื่อสดไส้เดือนครับผมทั้งหมด11คันนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับเหลือเวลาอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับกับบ่อประปาปลวกแดงระยองตอนนี้ฝนฟ้ากำลังมาเลยครับผมโอ้ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับจะทันหรือเปล่าครับจะไหวหรือเปล่าครับกับการตกปลาในครั้งนี้ครับ ไปช่วงนี้ไปที่ไหนมีแต่ปลาเล็กครับผม เล็กไม่พอไม่กินอีกต่างหากครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมว่าจะได้ตัวหรือเปล่าก็ติดตามรับชมครับ มีอาการครับมีอาการครับ ไหนครับ ได้แต่ต่อครับ กดไหมครับกดไหมครับ ใช้ไส้เดือนใหญ่ลองดูก่อนไง ไม่รู้จะเข้าปากหรือเปล่า
ไม่แน่นะเนี่ย แค่ตัวเดียวนะ
สองเลย
โอ้โห
ยังใหญ่เลย ดูดิว่าเป็นไง มันก็มีตอดมีอะไร
เอ๊ะไปลองมาตกตรงนั้นอ่ะเรือมีปลาดูเยอะนะ
อ๋อครับ
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว
ติดแน่นอนครับไม่รอดครับ
จะเรียกมานั้นจะมาแล้ว
มาครับผมไซส์สวยๆครับผมตัวแรกครับโอ้ ว้าว โอ้กว่าจะได้ตัวครับ ครับผมตอนนี้ก็ใกล้ถึงจุดสิ้นสุดของคลิปในวันนี้แล้วนะครับในที่507นะครับหน้าประปาปลวกแดงระยองนะครับหลังจากที่ย้ายหมายมาจากที่ป้อนจำกัดมหาชนนะครับ ปลาไม่ค่อยกินเลยครับน้ำก็ใสขึ้นอยู่นะครับแต่ยังมีขุ่นอยู่ครับปลาไม่ลงกินพื้นนะครับ ได้ไป 5-6 ตัวครับก็ให้นานาข้างๆไปครับ วันนี้ก็เลยไปตกตุ้งติ้งไส้เดือนครับผมที่ประปาปลวกแดงระยองครับ ตรงนี้ลงไปหมด11คันนะครับได้ปลาดุกไปตัวหนึ่งนะครับ ที่เหลือนี่ชุดสุดท้ายครับ ดูว่าจะได้ตัวเพิ่มอีกหรือเปล่าครับ เดี๋ยวยังไงถ้าไม่กินเราก็ทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมน้าชาติฟิชชิ่ง EP ที่ 507 นะครับน้ำหมายนิปปอนจำกัดมหาชน เดี๋ยว EP หน้าเราจะไปที่ไหนต่อคอยติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ